ชอบเรื่องนี้มากครับ เป็นผู้ใหญ่แล้วอย่าใช้ชีวิตซับซ้อน สงสัยก็ให้ถาม ชอบอะไรก็ให้บอก ไม่ชอบก็ต้องพูดกัน มีเรื่องไม่สบายใจก็หาคนปรึกษา รักใครก็บอกหรือแสดงความรักให้เขารู้
ก็พอไปถึงโรงพยาบาลก็เหมือนเดิมครับก็ตรวจอาการก็ เอ็กซเรย์เหมือนเดิมก็เจาะเลือด ก็ยังไม่พบอะไร จนกระทั่งช่วงบ่ายๆ ก็ คุณหมอเขาให้พยาบาลเนี่ยมา เอาสายยางเนี่ยมาแยงจมูกผม ทีแรกผมก็ไม่เคยแยงจมูกเอาสายยางแยงเข้าไปผมก็ดึงออกเลือดก็พุ่งเลย ผมไม่คิดว่ามันต้องแยงจมูกอะไรเงี้ยเขาบอกว่าต้องการให้ ของของสิ่งที่มัน อยู่ที่ในท้องออกระบายระบายออกมา แล้วอย่างนั้นก็ สวนอวัยวะเพศผม ฉี่ครับสวนฉี่ แล้วสักพักคุณหมอก็บอกว่ามัน ไม่พบอะไรนะมันต้อง ที ซี สแกน ผมก็ไม่เข้าใจคำว่า ที ซี สแกน เอ็กซเรย์มันคืออะไรเขาบอกว่ามุดเป็นการมุดอุโมงค์ ผมว่าได้ครับ ก็ผมก็มุดอุโมงค์ ตามที่ว่าเขาไป ที ซี สแกน แต่ตอนนั้นเป็นการเป็นขั้นตอนที่ทรมานนะผมเท่าที่จำได้ก็คือมีการสวนทวารผมแล้วก็ เออรู้สึกจะเอาอะไรใส่เข้าปากผมด้วย แล้วก็เหมือนกับฉีดสีครับแล้วก็ ระหว่างให้ผมกั้นหายใจประมาณยี่สิบวินาที ซึ่งผมก็กั้นไม่ค่อยไหว เอ่อ ผู้ช่วย หรือเจ้าหน้าที่เป็นผู้ชายก็บอกผมว่าถ้าเกิดพี่ไม่กั้นเนี่ยคุณไม่กั้นเนี่ย มันก็ จะจะต้องทำใหม่จะต้องแบบทรมานมากกว่านี้อะไรผมก็ทำ แต่ว่าต้องผ่านมาทีซีสแกนผ่านมาผมก็มานั่งรอ นอนรอที่ห้องฉุกเฉินเหมือนเดิม จนกระทั่งประมาณสี่โมงเสร็จก็มีการพาผมไปที่ ตึกหกสิบหก ผมก็ นอนรอระหว่างนั้นก็ลูก ลูกชายผมลูกสาวผมก็มาแต่ลูกชายผมก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปรับน้องที่ภูเก็ต กับพี่ชายที่ภูเก็ตผมก็ขับรถดีๆไม่ต้องไปก็ได้ผมก็บอกว่าไม่ต้องไปก็ได้ไม่เป็นไรพ่อไม่เป็นไรมาก ลูกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไปรับเขาคงไปรับ ไปรับ แต่ส่วนผมก็ อยู่ที่โรงพยาบาลนะฮะ กับแฟน ก็ ระหว่างนั้นก็มีคุณหมอเป็นผู้หญิงอ่ะเป็นเจ้าของแพทย์นะครับ ก็ไม่ต้องเอ่ยนามท่านแล้วกันนะก็มาเขามาบอกผมว่า เออจากการเอ็กซเรย์เนี่ยก็ยังไม่แน่ชัดว่าผมเป็นอะไรแน่นะแต่ว่าไม่ได้เป็นเนื้อร้าย เพียงแต่ว่าอาจจะต้องตัดตัดลำไส้หรือตัดต่อลำไส้หรือไม่ก็ต้อง ขูด ขูดอะไรอ่ะ ผังผืด ผมว่าได้ครับคือผมไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้น ผมคิดว่าเป็นการแค่ผ่าหน้าท้องนิดเดียวผ่าตรงบริเวณนี้แล้วก็เอาของเสียออกมา จนกระทั่ง เขาก็ให้ผมปรับร่างกายคือผมเป็น ไอ้ ความดันไขมันด้วยแล้วก็เป็นเบาหวาน แล้วก็มีการฉีดยามีการ ให้ผมปรับร่างกายจนกระทั่งประมาณสองทุ่มเศษ รถพยาบาลก็มาละรถเข็นไอ้รถ เข็นเนี่ย พาผมไปห้องผ่าตัด พอถึงห้องผ่าตัดก็มีเรื่องที่ ผมก็ไม่เคยเจอเหมือนกันนะครับ เป็นครั้งแรกในชีวิต ระหว่างนั้นผมก็ ลูกผมก็ไม่อยู่ทุกคนก็มีแต่ลูกมีแต่แฟนผมแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ผมเหมือนกลัวเพราะว่า ต้องมีการเซ็น ให้ผ่าตัดอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าลูกสาวผมก็เซ็นไว้ก่อนแล้วแล้วลูกสาวผมกลับบ้าน ผมก็เข้าห้องผ่าตัดตอนนั้นน่ะ ตอนที่เข้าห้องผ่าตัดผมมองในห้องผ่าตัดเนี่ยเหมือนกับโลกอีกใบหนึ่งเลย ซึ่งมีเจ้าหน้าที่พยาบาลมีทั้งคุณหมอเลย ก็พูดคำนี้ว่าไม่มีเคสนึงอะไรอย่างเงี้ยทำนองเหมือนเหมือนแบบเฮ้ย จะทำอะไรผมเนี่ย ก็หมอเขาก็ถามคุณหมอก็ถามถามผมว่าผมกินข้าวครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ ก็ ผมก็บอกว่า ผมกินอะไรไม่ได้เลยประมาณสองวัน แล้วก็แต่ผมกินน้ำครับผมตอนช่วง ช่วงประมาณสักตอนเย็นนะผมหิวน้ำมากเลย ผมขอลูกผมกินน้ำไปจิ๊บนึง ก็ หมอก็ถามเอาอย่างนี้สรุปง่ายๆว่าคุณกินน้ำเมื่อไหร่เอ้ยกินกินอาหารครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ผมก็ตอบว่าประมาณสี่โมงเย็น ประมาณสามหรือสี่โมงเย็น แต่อย่างนั้นก็ชวนผมคุยแล้วผมก็นอนอยู่ก็มีเจ้าหน้าที่มารุมล้อม เขาพูดเหมือนทำนองว่าจะผ่าหรือดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ผ่านะตอนนี้ยังไม่ได้ผ่านะอืม ยังไม่ได้วางยาสลบอะไรนะ แล้วก็ให้ผมมองดวงไฟครับ ผมก็นอนมองแล้วก็ สักพักนึงบอกว่าเริ่มเริ่มมองมองมองไฟนะมองไฟ อย่างเงี้ยผมก็ หมดสติไปเลย ผมมารู้ตัวอีกทีนึงมาทราบภายหลังว่าประมาณเกือบ ห้าทุ่มเศษแล้ว แล้วก็มาทราบภายหลังจากลูกสาวผมว่าตอนนั้นน่ะลูกก็กลับมาแล้วแบบตกใจมีการตกใจมากลูกผมลูกลูกชายผมก็ไม่กล้าที่จะมองคิดว่าผม เขามาบอกทีหลังนะว่า ผ่าตัดพ่อจะตายหรือเปล่าเป็นอะไรหรือเปล่าส่วนลูกสาวผมเนี่ยก็ไปมอง ตรงหน้าห้องผ่าตัดก็จะมี บอกว่าใครผ่าตัดบ้างว่าเสร็จหรือยังก็บังเอิญเห็นชื่อผมว่าผ่าตัด เสร็จแล้วเขาเขาดีใจ ผมมารู้สึกตัวอีกครั้งตอนนั้นก็ประมาณห้าทุ่มเศษได้มั้ง ซึ่งตอนที่ผมรู้สึกตัวตอนนั้นนะผมจำคำพูดของหมอได้ว่าหมอถามผมคำหนึ่งว่า เดี๋ยวถ้าเกิดตื่นขึ้นมามีอะไรที่ปากเนี่ยอย่าเอามือมาถูกนะ ที่ใบหน้าอย่ามือมาถูก ซึ่งตอนนั้นนะผมก็มีสายยางจอดที่รูจมูกด้านขวาอยู่แล้ว ผมว่าครับครับแล้วก็ถามผมคำนั้นว่าคุณสูบบุหรี่ป่ะผมว่าผมสูบครับแต่ว่าไม่ได้สูบมา สามวันแล้วมันไม่เชื่อหรอกพวกนี้ เดี๋ยวต้องไอแน่คุณหมอว่าต้องไอแน่เลย แล้วอย่างนั้นผมก็ไม่รู้อะไรแต่ผมตอนที่ตื่นขึ้นมามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบผมจำไว้จนชั่วชีวิตเลยครับ ผมตื่นขึ้นมาเนี่ย ตอนนั้นผมนอนนะครับลุกขึ้นนั่งก็ไม่ได้ แต่ตอนนั้นเนี่ยมีสาย มีสายท่อหายใจเจาะเข้าปากผม ขณะที่ก็มี สายยางจากจมูกตรงอวัยวะเพศผมก็มีท่อฉี่ แล้วก็แขนซ้ายผมเนี่ยจะมีสายน้ำเกลือมีระระยงระยางเต็มไปหมดส่วนมือขวาผมเนี่ยก็จะมีการวัดออกซิเจน แล้วก็ขาผมเนี่ยก็ถูกเจาะบ้าง ท้องผมท้องผมด้านขวาก็ถูกเจาะเพื่อให้น้ำเสียออกมา ส่วนที่จมูกเนี่ย มันก็ให้น้ำให้ของเสียระบายออกมา ตอนนั้นผม ไม่รู้ว่าผมเนี่ยอยู่ที่ไหน ผมคิดว่าผมอยู่ห้อง ไอ ซี ยู แต่ตอนนั้นผมลืมตามาเห็นคนรอบข้างผมเนี่ยผมจำได้ก็คือมีลูกผม ทั้งสี่คนแล้วก็มีแฟนผม ยืนอยู่ด้วยแล้วก็พูดได้ยินประโยคนึงว่า พ่อเก่งมากพ่อเก่งมากพ่อพ้นขีดอันตรายแล้ว หมอว่าพ่อ เก่งพ่ออดทนพ่อพ่อ พ่อปลอดภัยแล้ว ก็มีคำพูดแต่ผมก็พูดอะไรไม่ได้ครับตอนนั้นผมพูดอะไรไม่ได้แต่มีความรู้สึกว่าผม ในความรู้สึกตอนนั้นผมว่าเอ๊ะทำไมต้องทำผมถึงขนาดนี้ ผมคิดถึงเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งครับที่บอกเขาบอกว่าเนี่ยเวลาคนที่ใกล้จะตายเนี่ย มันควรจะมีพรบเกี่ยวกับว่าสมัครใจในการตาย ผมคิดไปถึงขนาดนั้นเลยนะครับ ผมว่าทำไมทำผมอย่างนี้ผมไม่เข้าใจขั้นตอนในตอนนั้นนะฮะผมไม่เข้าใจว่าทำไมเขาต้อง เอ่อใส่ท่อออกซิเจนที่ปากผมทำไมต้องอย่างต้องมัดมือแล้วก็ที่สำคัญคือมัดมัดมือผมสองข้างนี้ติดกับเตียงด้วยไม่ให้ผมขยับแต่เท้านี่ไม่ได้มัด ผมพูดอะไรไม่ได้ขยับมืออะไรไม่ก็ไม่ได้ จนกระทั่ง มันก็เกิดความเงียบผมก็เข้าใจมันตอนว่าทุกคนออกจากห้อง ไอ ซี ยู แล้ว เลยปล่อยผมตามลำพัง ผมก็มองรอบข้าง ก็ไม่เห็นมีใครมีแต่เตียง ซึ่งมองไม่ถนัดว่ามีผู้ป่วยหรือเปล่า จนกระทั่งมาตอนเช้า ผมถึงได้มองเห็นข้างๆว่า แต่ระหว่างคืนนั้นก็มีเจ้าหน้าที่มาที่ผมตลอดเจาะเลือดมั่งเจาะอะไรมั่ง คือผมไม่ได้หลับเลยหลังจากที่ผมออกจากห้องผ่าตัด จนกระทั่งตอนเช้าก็มีการมาทำความสะอาด ปากผมแปรงสีฟันให้แปรงฟันให้ผมแล้วก็เลื่อนท่อจาก ด้านซ้ายมาอยู่ด้านขวาซึ่งจะเป็นอะไรที่ผมทรมานมาก ตอนนั้นผมถึงได้รู้ตัวว่าผมมาอยู่ ห้อง เดิมคือห้องรวมเป็นห้องตึกหกสิบหก แต่จุดที่ผมอยู่เนี่ยก็เป็นอาการของผู้ป่วยหนัก ถึงรอบข้างผมเนี่ยก็มีคนเจ็บ ด้านซ้ายผมนี่ก็มี เป็นคนที่วัยชราก็ป่วย ผมมาติดหน้าต่างแล้วก็ตรงข้ามผมก็มีคุณลุงที่ต้องเจาะ เจาะคอให้อาหารทางนี้ ทางคอแล้วก็ อีกด้านหนึ่งก็มีผู้ป่วยที่แบบ เขาถูกไฟช็อตมา ผมก็มองเห็นผมเริ่มเริ่มเขาเริ่มปรับที่นอนให้ผมเริ่มผมก็เริ่มมองเห็นก็เห็นลูกสาวผม เห็น ลูกชายผมอะไร แต่ระหว่างนั้นเขาก็มาเช็ดตัว จำได้ว่าทั้งคืนนั้นนะไข้ผมขึ้นก็ลูกสาวผมเนี่ยจะเช็ดตัวให้ตลอด ส่วนลูกชายผมก็อย่างว่าครับบางทีเขาก็เป็นผู้ชายนะเขามาเช็ดตัวช่วยเหมือนกันแต่ว่าช่วยไม่เท่าลูกสาวแต่ก็ไม่ได้ว่าเขาเพราะเป็นธรรมชาติของเด็กผู้ชาย กระทั่งตอนเช้าผมถึงได้รู้ว่าผมนอนน้องนี้ แล้วตอนที่แบบมาทำความสะอาดปากผมครั้งแรกก็มีการเลื่อนท่อเนี่ยผมทรมานมากแบบเป็นอะไรที่แบบ ทำไมต้องทำผมอย่างนี้ <laughs> ผมคิดเลยว่า ในตอนนั้นน่ะเออ ทำไมคนเราในเวลาที่ป่วยบางครั้งอยากจะตาย ก็ถึงได้มีอยากมีการต่อสู้กันหรือว่าจะให้ร่าง ผู้ป่วยที่เตียง นะครับถ้าเขาสมัครใจตายได้เขาก็มีการเซ็นยินยอมผมไม่ทราบว่ากฎหมายนี้ผ่านหรือยังแต่ในตอนนั้นในภาวะตอนนั้นนะผมมีความรู้สึกอย่างนั้นจริงๆ เออ ตั้งตอนเช้าขึ้นมาก็ผมก็นอนไม่หลับเลยครับ ไม่หลับเป็นคืนที่นับตั้งแต่วัน วันจันทร์นะครับนี่ก็เริ่มเข้าวันพฤหัสนะ เพราะวันพุธนี่ผมผ่าวันพฤหัส ฝากติดตามต่อ ตอนที่สามนะครับ ก็ขอบคุณมากที่รับชมขอให้ทุกท่านปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อย่าเป็นเหมือนผม ขอบคุณครับ